อ่านเข้าแล้วลูกพี่ แหวนที่สั่งมาไม่ได้ใช้หรอก <laughs> เขาเปลี่ยนมาให้แล้ว โอ้ได้เสื้อประเสริฐการช่างมาใส่ไว้เราเนี่ย
แหวนมันบางจะตาย
ฮะ
แหวนมันหนาเลย
ไม่รู้ล่ะใช้ได้ไหม
แหวนมันบาง
เอาพี่ลองใช้ดูเอา ได้หรือเปล่าเนี่ย เขาใส่มาให้เลยเนี่ย เนี่ย
ไหน
หนาเหรอ
หนาเขาบางกว่านี้
ใช่ไหม
เออ บางกว่า ใส่ไปแล้ว
เว้นใส่ไปแล้วเหรอ
อันนั้นมันแหวนแท้เลย
หืม
แหวนแท้นั่นน่ะที่
ไหน
สั่งมา
ที่สั่งมานะ อ๋อพี่ใส่ไปแล้วเหรอ โอ้ ในเขาฉีดอยู่อ๋อนุ่นหย่อนไปแล้วนะ
ใส่ไปแล้ว
อืม นู่นครับ
ไม่ถ้าตอนแรกไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำก็สั่งแหวนไง
พี่เก่งหย่อนไปแล้ว อืม
ส่วนมากอะรถอะเวลาเขาเทสหัวฉีดมาเขาจะแถมแหวนให้
ใช่ไหม
อืม
อ๋อ งั้นเราก็ไม่ต้องเอาของเขา เราเอาที่เราสั่งมา เขาอัดไอ้อะไรให้ใหม่นะพี่ ปอนเหรอ อ่าอัดให้ใหม่ เปลี่ยนเพี้ยนอยู่
ลอง พอลองแผ่นพิมพ์ปรับใหม่ อะไร
เอามันมีโอลิงมาให้ไหม เปลี่ยนเลย ใส่ของใหม่เลยแกะออกเลย วันนี้จะได้ฟังเสียงเครื่องไหม
ไม่ฟังเออ
ฮะ ทำไมอ่ะ แล้วเรืออะไรอีกนี่ไม่ได้มีอะไรเลยดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กรอบหัวฉีดเข้าไป เติมน้ำมันเครื่อง ทึม
ขึ้น
สตาร์ทไปแม่งหมุนกลับด้าน <laughs> สตาร์ทไปเครื่องหมุนกลับด้านแล้วทำไงเนี่ย
ไม่ต้องวิ่งเดินหน้าเนาะ ถอยหลังอย่างเดียว
อันนี้มันต้องทากาวไหมพี่ อ๋อนี่พี่ใส่ของใหม่แล้วเหรอ
ไหนแล้ว
เออเป็นโอลิงครับของ ลูกยางฝาครอบวาล์วครับเป็นโอลิง พี่เก่งว่าบางคันจะเป็นเกนใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เป็นโอลิงหมดแล้วแหละ โอ้โหฝนก็ยังสาดมาถึงนี่ไหม
อืม
ขนาดอยู่ต่างข้างในแล้ว เดินแมคโครมาบังตรงนี้ไว้ไหม
ขยันสาดของที่มันสาดข้างปุ๊บก็สาด
พี่ พวก วาล์วนี่ตั้งแล้วเหรอพี่
ตั้งแล้ว
เอาตามสเปคโรงงานเลยใช่ไหม
ครับ
อู้
เผื่อไว้หน่อย
เก่งบอกตามสเปคโรงงานเลยครับ
เผื่อไว้หน่อย
standard นี่ทำไมหัวฉีดมันไม่เหมือน ไอ้นั่นวะฮีโน่เนาะ
แล้วแต่การ
เนี่ย
ตั้ง
ดูอ่ะ อ๋อหมุนมันหมุนเกลียวอยู่นี่เหรอ อ๋อพี่แล้วมันหมุนนี้เข้ายังไงอะ
นี่
อ๋อ มันเป็นแท่งเลย
แป๊บมันฝืน
แล้วมันไม่มีรั่วเปอร์เซ็นต์รั่วตรงนี้มีไหม
ไม่มี
เนี่ย
เป็นรั่วมันมีครับถ้ามันไม่มีโอลิงข้างใน
อืม เอ้า
อ๋อหายแล้วบอ
เกมล้อเล็ก Channel
คืนคืนชีพแล้ว
พี่ใส่เสื้อเบอร์อะไร
ฮะ
เสื้อใส่เสื้อเบอร์อะไร
แอล
เอ็กซ์ แอล ว่ะ
ครับ
ผมจะทำเสื้อให้ตัวหนึ่ง
โอ้เจ็บ
เสื้อแขนยาว จะติดคำว่า เอ่อโลโก้โกเก่งเกิดมาซ่อมให้ด้วย
เป็นคืนชีพแล้ว ตอนมาออกจากบ้านไม่ไม่มีฝนนะตกอยู่นี่หนักอยู่อันนี้เราออกมาเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้
นั่ง
ไอ้วงแหวนนั่นไปไหนวะ กันน้ำมันรั่ว
อ้าว
โอ้ใกล้จะได้ฟังเสียงเครื่องแล้วตัวนี่
ไอ้นนท์มันถอดออกอยู่นนท์เลยพี่ ฮะ
ไปครับ
เฮ้ยพี่อยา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  อยา
มีตัวนี้กันน้ำมันดีเซลลง
หืม
กันน้ำมันดีเซลมันลง
บอก
แปะขั้นอยู่
ดีนะห้ามไว้ทัน ไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยเลยปิดตำนานเลย
อ๋อ อืม
เวลาใส่แป๊บไปมันจะไปดันตรงนี้แป๊บมันยุบ
ไก่ไม่สบาย
อืม
เวลาน้ำมันดีเซลรั่วมันจะออกตรงนี้เลยไง
อืม
อีซูดีแม็กก็เป็นโอลิง
อืม เมื่อกี้ลืมใส่เนาะ
อืม หลายลืมแล้วผมอ่ะ ลืมใส่ลูกสูบโปรบู เออ
โอ้เทอร์โบก็ไม่ล้างเนาะ
อืมของดี
ตาย
มันต้องไม่ล้างของดีอะถ้าถ้าล้างแล้วมันจะกลายเป็นไม่ดี
เฮ้ยถอดมาขนาดนี้เลยตีกรวยเลยพี่ เนาะ โอ้โหลูกโค้งมันโคตรใหญ่เลย ตีกรวยเลยไหม นนตีกรวยเป็นไหม ฮะ ไม่เป็น
ไม่มันต้องมีอะไรนะที่บาน
เทอร์โบ อ๋อตัวนั่น
ใส่หกล้อหน่อยเนาะ ตัวบาน หกล้อใหญ่ขนาดนี้ใส่ได้ไหม
นี่แข็งอ่ะ
ของผมก็ใหญ่เท่านี้
รถอะไร
เนี่ย
น้ำแข็งอ่ะมันกลับรถอ่ะ
ใหญ่กว่านี้ อันเดิมอ่ะของเดิม
อันนี้ท่ออะไรพี่นี่นี่นี่ ท่อน้ำป่ะ
อืม
เนี่ย
ท่อน้ำ ท่อน้ำออกเข้าคืนหม้อน้ำ
อ๋อ
ถึงฝนจะตก
ดูละอองฝน
ถึงฟ้าจะร้อง
กูจะโทรไปหาอยู่
นะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยังหนักเลย
เบอร์อะไรพี่
การ การไม่ดี สิบสี่หรือว่า
พี่ได้เราจะให้โอลิงปลิ้นนะเว้ย
อ่ะ มีอาการตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เวลายกใส่ก็ต้องถอดออก
หืม
ยกใส่ก็ต้องถอดออก
ถอดกรองอ่ะ
อืม เดี๋ยวเลยบางบาง
ไม่เป็นไม่เป็นไร อะไรบางพี่
มองเวลามันกระแทก
เจ๊ะ
กระแทกตัวกระซี
เลย
เวลายกใส่มันบางแค่เกิน
ไม่ต้องต้องหาดูเลยเนาะ
ฮะ
ถอดไอ้ที่ค้ำที่ดึงหัวไว้ให้มันหัวมันไปอย่างนี้เลยเนาะให้มันโล่งเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เป็นกรองกระดาษนะครับตัวนี้
โอ้ดินด่วนมาเอาไอ้กันชนไปขายไปเลย
เรียบร้อย
นี่ว่าว่าดินดวนมาเอากันชนไปขายเฉย โอ้พี่เมมก็กันชนเขาเนาะ แล้วทำไมพี่ไม่มัดจำไว้
ยอมเลยเลย
บอกแล้วผมบอกแล้วว่าให้มัดจำไม่เชื่อผม
โอ้ดินด่วน
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กับดินด่วนเลย
โดนเขาโอนเงินมาก่อนเนาะ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยเลย
เงินใช้เร็วใช้ได้ใช่ไหม
อืม
รอรถกระบะวันนั้นรอรถกระบะ จะเอารถกระบะมาใส่ไปช่างเจซะหน่อย ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ของของเรา
เนาะ
ไม่ใช่ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
<laughs> ไม่ปกตินี่จะได้รับมรดกจากดินด่วนหลายหลายหลายอย่างนะ หลายชุดนะอย่างน้องมะนาวเนี่ย ตั้งแต่หมวก บังโคลน ศึกษาว่าจะเป็นกันชนอีกไม่ทัน
ไม่ทันเลยเนาะ
ตังไม่พร้อมไม่ใช่เราไม่ทันหรอกตังเราไม่พร้อม
โอ้ยพี่ทำไมไม่บอกผม ผมให้ยืมก็ได้หรอก
ตังไม่พร้อมก็เลยคึกกักคึกกักอยู่ เราแต่แกให้เอามาใส่ก่อนแล้วแหละแกก็บอกว่าพี่เอาไปใส่ก่อนเลย
แต่ไม่ยอมมาไป
ตัง ครับแต่ตังพร้อมก็เอามาให้ผม
ตรงนี้แกร้อนเงิน
แกร้อนเงินได้ช่วงนี้
ใช่ไหม
อืม เพราะว่า
ก็ได้ข่าวได้ข่าวว่าแก โดนดักปล้นไปหลายแสนเหมือนกันนะ
อืม โดนเขายืม
เจ็บปวดปล้น
โดนเขายืมไปสามแสนกว่า
โอ้โห เขานี่ใคร
ฮะ
เขานี่ใคร
น้องชาย น้องชายยืม
มีธนาคารใกล้ตัวอย่างนี้มันก็ดีเนาะ
พี่ไอ
ฉุกเฉินมาก็กดปั๊บ
ไปถอดอันนั้นมาเหรอ ต้องพี่ต้องถอดเป็นมายกชุดเลยเหรอ
ฮะ
ไอตัวปิดตัวเนี้ย
ถอดได้ป่ะไม่รู้ดูมันจะถอดยากนะ
ฮะ เราก็ถอดมาอุดเฉยๆไม่ได้อะ
ถอดอุดเนาะ
อืม
พอประกอบมาสูงเท่าเอวเลยเนาะ
เนาะ
ธรรมดา
เวลาดูอะไร แต่ถ้าล็อกถ้าปลดล็อกไปแล้วก็ขายลำบาก มันแป๊บมันไม่ค่อยดี
เครื่องตัวนี้มันมีเทอร์โบกับไม่มีเทอร์โบเด้
อืม
เนี่ย
อืม
ครับมันมี
แต่มันเป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหม
อาร์ บีหนึ่งอาร์
ใช่
หก อาร์ บีหนึ่ง
มันมีโบกับไม่มีโบ โอ้นี่เสียงนิ่มเลยเนี่ยฟิ
ไม่ติด
ฟฟิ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 ฟ
ไม่ติด
ฮะ
โอเคครับติดตามชมกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม
ทำไมจะไม่ติด มีสาเหตุอะไรที่จะไม่ติด
ว่า จะเงียบจะเงียบไหมเสียงเครื่องจะเงียบหรือเปล่าหรือว่าจะดังเหมือนเดิมครับ อ๋อสวัสดีครับผม
ตอนนี้